ติงลิงตีลิงตีลิงติง มาเด้อมาซิงอะลองอะละดีดองดิงดิงติงลิงตีลิงตีลิงติง มาเด้อมาซิงอะลองอะละดีดองดิงดิงติงลิง
สร้างบ้านที่ลาวไว้นะ ไม่ใช่จะมานอนบ้านแม่บ้านน้อง น่าละอายใจไหม เดี๋ยวเงินหมดไม่มีทั้งที่ไทยที่ลาวนะ
ถ้ามีบ่ต้องมาบอกดอก เลยเฮ็ดเอง แล้วสิเห็น แสดง ถ้าบ่เห็นก็แสดงว่าบ่มี คนคนนี้นะบ่ต้องให้คนอื่นมาบอก คนคนนี้นะจัดการเอง เพราะว่าใหญ่แล้ว เฒ่าแล้ว มันใหญ่ ตายมื้อใดยังบ่ฮู้ มีมื้อใดจะจัดการเอง มันยังคือกัน บ่มีขายแม่มันกินเบิดสะออน ว่าซั่นซะ ทำตัวง่ายๆ อยู่สบายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก มีกินกินไป บ่มีแล้วก็แล้ว ไม่ต้องไปแข่งขันกับไผ เห็นคนอื่นมีจะไปดิ้นรนอยากมีคือเขา เราก็บ่ต้องไปอิจฉาเขาอีก
นี่แหละ
ได้บ้านอยู่ก็ถือว่า
งานการมั่นคง
สุดยอดแล้วพี่น้อง
ครับผม แล้วคลิปนี้ลาไปก่อน
มีหม่องใส่ก็โอเคแล้ว มีหม่องใส่ก็โอเคแล้ว บ่มีขายแม่มันกินเบิดสะออน ว่าซั่นซะ
คลิปนี้ลาไปก่อน
มีหม่องใส่ก็โอเคแล้ว